อันนี้เนี่ยเป็นภาพตอน พระสยามเทวาธิราช มาทูลเชิญพระอิศวรให้มาเกิดเป็นพระนเรศวร โครงเรื่องหรือภาพที่เราเห็นตรงนี้คือพูดแบบภาษาปัจจุบันก็อาจจะเป็น DRAFT ที่1ของแนวคิดว่าด้วยประวัติพระนเรศวรโดยกรมพระยาดำรงซึ่งจะมีอิทธิพลมากต่อประวัติศาสตร์ชาติไทยปัจจุบัน วัดเนี่ยมีการให้ความสำคัญมาตลอดระยะเวลากรุงรัตนโกสินทร์ร.1มาบูรณะเหมือนสร้างใหม่ใช่ไหมฮะทำแบบเหมือนธรรมเนียมเดิมเนี่ยเหมือนเวลาขึ้นเป็นกษัตริย์ก็ย้อนกลับไปสร้างวัดหรือบูรณะใหญ่วัดในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับสายตระกูลตัวเองนะฮะนี่ก็เป็นธรรมเนียมแบบโบราณ แต่ร.4ก็มาบูรณะครั้งใหญ่ นะครับ มันเป็นการพยายามสร้างความสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์จักรีกับอดีตอันยิ่งใหญ่ ของกษัตริย์อยุธยา และโปรเจกต์ที่สะท้อนภาพตรงนั้นได้ดีก็คือภาพจิตรกรรมฝาผนังชุดนี้ โดยพญาอนุศาสน์จิตรกรหรือชื่อคุณจันจิตรกรนะครับภาพนี้มันมีความสำคัญยังไงก็คือว่าเป็นภาพที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะฮะเป็นคนกำหนดเรื่องและภาพในนี้เรื่องและภาพในที่นี้ก็คือภาพเกี่ยวกับประวัติพระนเรศวร ความสำคัญของอันนี้ก็คือว่าประวัติพระนเรศวรเวอร์ชั่นที่เราเรียนกันปัจจุบันตั้งแต่เด็กจะเป็นเวอร์ชั่นที่เขียนขึ้นตอนลี้ภัยไปอยู่ปีนังหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองแต่ภาพจิตรกรรมฝาผนังชุดนี้เนี่ยเขียนขึ้นก่อน เกือบ10 ปี แล้วก็โดยการวางโครงเรื่องของกรมพระยาดำรงนั่นแหละเพราะฉะนั้นโครงเรื่องหรือภาพที่เราเห็นตรงนี้คือพูดแบบภาษาปัจจุบันก็อาจจะเป็น DRAFT ที่1ของแนวคิดว่าด้วยประวัติพระนเรศวรโดยกรมพระยาดำรงซึ่งจะมีอิทธิพลมากต่อประวัติศาสตร์ชาติไทยปัจจุบันเพราะฉะนั้นนี่เหมือนเป็น DRAFT ที่1แต่ว่าไม่ได้ปรากฏในรูปของลายลักษณ์อักษรแต่ปรากฏเป็นภาพเขียนโดยมี พระยาอนุศาสน์จิตรกรเนี่ยเป็นคนเขียนมันขึ้นอันนี้คือความสำคัญ ประการแรกประการที่2ก็คือว่าในเวอร์ชั่นที่เราเห็นเนี่ยเป็น draft ที่1เนี่ยมีความแตกต่างจากหนังสือที่เราคุ้นเคยหนังสือนั้นเป็นตำราประวัติศาสตร์ ที่มีลักษณะวิธีการเขียนเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์มีเหตุมีผล แต่เวอร์ชั่นที่คุณเห็นในนี้เนี่ยจะแทรกบางสิ่งที่พิเศษมากก็คือว่า แทรกบางสิ่งที่เป็นแบบความคิดแบบโบราณตำนานความเชื่อแบบโบราณ อันนี้เนี่ยเป็นภาพตอน พระสยามเทวาธิราช มาทูลเชิญพระอิศวรให้มาเกิดเป็นพระนเรศวร อันนี้เนี่ยมีที่นี่ที่เดียว ไม่มีที่ไหนขนาดกรมดำรงไปแต่ง หนังสือสมเด็จพระนเรศวรแล้ว ก็ไม่ได้ใส่อันนี้เข้าไปนะเพราะอันนี้ค่อนข้างจะเหนือธรรมชาติเป็นเรื่องบุญบารมีตำนานเรื่องเล่าแบบโบราณนะครับ ก็จริงๆพระนเรศวรเนี่ยก็เป็นคำสมาสมาจากนระกับอีศวรอยู่แล้วนระคือคนอีศวรก็คือผู้เป็นใหญ่ก็คือกษัตริย์ผู้เป็นใหญ่นะคนผู้เป็นใหญ่ และที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็คือเราก็ทราบน่าจะพอทราบว่าพระสยามเทวาธิราชเนี่ยเป็นเทพรุ่นใหม่มาก รุ่นใหม่ก็คือร.4คิดขึ้นเลย คิดขึ้นจากการคิดคำนึงว่า ประเทศสยามเนี่ย เราผ่านภัยพิบัติสงครามมา เยอะแยะมากมายสงสัยแต่ก็รอดมาได้ตลอดสงสัยว่าจะมีเทพบางองค์เนี่ยปกป้องคุ้มครองอยู่ท่านก็เลยตั้งชื่อให้เลยว่าพระสยามเทวาธิราชแล้วก็สั่งให้ช่างเนี่ยปั้นเป็นพระสยามเทวาธิราชองค์จริงด้วย พอห้องนี้เริ่มก็จะต่อด้วยประวัติตั้งแต่เด็กนะนี่ตอนพระนเรศวรไปอยู่ที่พม่าเป็นองค์ประกัน นะฮะ แต่ว่าฉากพิเศษอีกอันหนึ่งก็คือว่า ฉากด้านผนังสกัดด้านหน้าพระประธานอันนี้เนี่ยก็คือฉากชนช้างระหว่างพระนเรศวรกับพระมหาอุปราชตำแหน่งตรงนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ตามขนบประเพณีเดิมของภาพจิตรกรรมไทยเนี่ยจะต้องเป็นภาพตอนมารผจญแต่กรมพระยาดำรงเลือกอย่างตั้งใจที่จะ เปลี่ยนตรงนั้นให้กลายเป็นฉากสำคัญก็คือ พระนเรศวร กับพระมหาอุปราชาชนช้างกัน มันอยู่ตำแหน่งนี้มันก็มีเมตาฟอร์ที่เชื่อมถึงกันว่านี่ก็คือมารผจญในแบบสมัยใหม่แต่มารในที่นี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องกิเลสเรื่องอะไรในแบบศาสนาแต่เป็นเรื่องของอริราชศัตรูเพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งพระมหาอุปราชาซึ่งก็คือพญามารเข้ามาส่วนพระนเรศวรก็คือเหมือนเทพเหมือนพระพุทธเจ้าเป็นพระอิศวรนี่แหละแล้วก็ ต่อสู้กับพญามารแล้วก็ชนะมารได้เช่นเดียวกันกับที่พระพุทธเจ้าชนะมาร